สำหรับเมื่อสักครู่นะคะพี่แจมเขาก็จัดเต็มโชว์ให้เราแบบสุดๆเลยนะคะสำหรับเบรกนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยทำความรู้จักกับพี่เขากันค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังดูอยู่เนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะทาง Facebook Fanpage ของ mono29musicstation ค่ะ
ค่ะอยากให้พี่แจมและพวกเราสองคนทำอะไรนะคะก็ request กันมาได้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยให้พี่แจมนะคะไปแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมแจมนะครับ Kanisorn จากค่าย BNC Records ครับ
เย
เย
ขอบคุณครับ
้
้
งั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะกับเพลงนี้ได้ค่ะว่าเป็นเพลงที่2ของพี่แจมแล้วใช่ไหมคะกับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่าย BNC Record
ใช่ครับ ก็ ผลตอบรับดีกว่าเพลงแรกครับ แล้วก็สนุกกว่าเพลงแรกด้วย
ส่วนตัวพี่แจมคือชอบเพลงที่สองหรือว่าเพลงแรกมากกว่ากันค่ะ
จริงๆชอบทั้งสองเท่าๆกันเลยครับแต่ว่าการทำงานเพลงที่2แบบเหมือนสเกลมันจะใหญ่กว่าครับ
ชอบเท่าๆกัน ค่ะแล้วอยากรู้ว่าคอนเซปต์เพลงนี่เป็นยังไงคะได้ไอเดียมาจากไหนแบบคอยเตือนตัวเองเอาไว้นี่แบบว่าไอเดียมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันเป็นคำพูดติดตลกครับ เป็นเหมือนบทสนทนาครับ เพราะว่าเพลงแรกชื่อเพลงว่ายังจำไม่เคยลืมเลือนครับ และเหมือนเป็นแบบคำล้อกัน
อ๋อ
คอยเตือนตัวเองเอาไว้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อหนูก็ถึงว่าเมื่อกี้คือแบบท่อนในเพลงขึ้นมาเลยอะ
ใช่
คือมันเป็น
<chuckles>
ค่ะ
feel แบบว่าเป็นภาคต่อของกันและกันด้วยไหมคะ
ใช่ ก็เหมือนอยู่ในเรื่องเดียวกันครับ
อ
อืม
ใช่
ืม
แล้วเนื้อหาของเพลงอันเนี้ยเกี่ยวกับอะไรบ้างคะหรือว่าคอนเซปต์เพลงมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
จริงๆเพลงนี้มันเหมือนกับ ผู้ชายกับผู้หญิงอะครับ ที่เหมือนกับแบบ เลิกกันไปแล้ววันหนึ่งแบบต้องกลับมาเจอกัน มันจะมีความรู้สึกแบบไหน มันจะเจอหน้ากันได้หรือเปล่า หรือว่ามันจะมีอะไรบ้างครับ
อันนี้จากประสบการณ์ตรงหรือเปล่าคะ
ในเพลงครับ
อ๋อในเพลงประสบการณ์ตรงคือไม่มีเหรอคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มียังไม่มี
ไม่มีนะคะ เห็นพี่แจมพูดถึงว่าเพลงก่อนหน้ายังจำไม่เคยลืมเลือนนะคะอยากรู้ว่ามันเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะพี่แจม
ครับ ยังจำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยัง
ใช่เพลงก่อน
ยังจำไม่เคย
จำ
หน้านี้
ลืมเลือนก็จริงๆเหมือน ก็คล้ายๆกับ เพลงคอยเตือนตัวเองเอาไว้เลยครับ แต่แค่ว่าเหมือนเป็นการเล่า เหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะแบบเลิกกันหรืออะไรเงี้ย แล้วแบบ เหมือนเราบอกเขาว่าเราอยู่ตรงนี้ไม่ไหวนะอะไรเงี้ย เหมือนในเนื้อเพลงเลยครับ ถ้าไม่มีเขาอะไรเงี้ย
อืม แล้วเมื่อกี้พี่แจมบอกว่าด้วยความที่สเกลของเพลงที่2มันใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สำหรับเพลงที่2เนี่ยคอยเตือนตัวเองไว้เราใช้เวลาในการทำนานไหมคะเพลงนี้
จริงๆทำไม่นานครับ ระยะเวลาการทำไม่นาน เพราะว่าจริงๆเพลงนี้ มีหลายฝ่ายด้วยครับ
อืม
ใช่
มีหลายไฟล์ที่นี่คือเป็นแบบมาในหลายเวอร์ชันเหรอคะตอนแรก
ก็มี โปรดิวเซอร์นะครับ มี ก็ช่วยกันทำนะครับ ในส่วนของเพลง
ค่ะ
อืม
ใช่
แล้วพูดถึงกระบวนการทำงานเป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าแต่ละฝ่ายมีการแบ่งกันทำอะไรอย่างนี้
ก็ งานมันเร็วมากเลยครับ
เรียกได้ว่าอะค่ะ
ถ้าเทียบกับเพลงแรกครับ
ค่ะแสดงว่ามีหลายคนช่วยทำก็เลยทำให้เพลงนี้สำเร็จเร็วขึ้นมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อืม
อืมแล้วเมื่อกี้จากที่พี่แจมเขาเล่ามาใช่ไหมคะพูดถึงเพลงก่อนหน้านี้แล้วก็พูดถึงเพลงนี้เนี่ยคือทั้งสองเพลงมันมีความแบบเศร้าแล้วก็เจ็บอกหักทั้งคู่เลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยอยากรู้ว่าแบบเพลงไหนมันยากกว่ากันไหมคะหรือว่าเพลงไหนรู้สึกว่าแบบ มันมีเศร้ากว่าหรือจุดไหนที่มันแบบทัชกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถ้าถามว่ายากกว่าเพลงแรกจะร้องยากกว่าครับ
อืม
แต่แบบถ้าเรื่องอารมณ์นะผมว่าเพลงนี้แหละครับเพลงที่2
เพลงที่สองจะยากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วส่วนเนื้อเพลงนี่ใครเป็นคนแต่งคะพี่แจม
ก็เป็นพี่โจครับพี่โจศรัณย์ครับ
อืม
แล้วแบบว่าแอบไปสืบมานะคะว่าพี่แจมแบบชอบฟังป๊อปร็อกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อาแล้วแบบอยากลองทำแนวนี้บ้างไหมคะหรือว่าอยากแบบคงคอนเซปต์เป็นแบบ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าอะไรนักร้องเจ้าพ่อเพลงอกหักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อยากครับอยากทำครับอยากลองทำแบบ เพลงป๊อป
ค่ะ
แต่ว่าให้มันมีแบบความเป็นร็อกๆหน่อย
อืม
อืม
แต่
อืม
แล้วค่ะ
ไม่ได้แบบแรงมาก
แล้วมีแนวอื่นที่อยากทำไหมคะนอกจากเพลงเศร้าแบบป๊อปร็อกอะไรอย่างนี้
เป็นแบบแนวก็จริงๆอยากทำแบบป๊อปซินนะครับจริงๆก็ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเหมาะกับแนวเพลงอกหักเสียมากกว่า
อืมทำไมล่ะทำไมถึงคิดว่าตัวเองแบบเหมาะสมกับเพลงอกหัก
นั่นสิ
ครับก็มีมา2เพลงแล้วครับ
มีเป็นสองเพลงแล้วนี่นั่นคือเหตุผลนะคะ
มีมาสองเพลง ตามจำนวนคนหรือเปล่าคะที่แบบประสบการณ์ที่เคยผ่านมาอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
<coughs> ครับไม่ใช่นะครับ
อืม <chuckles> ค่ะ
เออ แปลว่าแบบแนวเพลงถัดไปแฟนๆอาจจะได้เห็นในเวอร์ชันที่มันเปลี่ยนไปบ้างไหมคะเป็นแบบว่าแนวเพลงใหม่อย่างเงี้ยมีไหมคะ
อ่าค่ะ
ก็มีคิดว่ามีครับ
คิดว่ามีนะคะก็ต้องรอติดตามกันเนาะนะคะ
อืม ก็อาจจะต้อง รอลุ้น
ใช่
ว่านค่ะ
รอลุ้นเนาะซิงเกิลที่3
ค่ะมาถามดีกว่าว่าปกติเป็นสายร้องหรือว่าสายเล่นดนตรีมากกว่ากันคะเพราะว่าเห็นตอนโชว์มีแบบกีตาร์ด้วยใช่ไหมคะว่านค่ะ
อา ใช่ครับ
ใช่
ผมก็ เล่นกีตาร์ร้องครับส่วนมากเป็นส่วนมาก
ก็คือพูดง่ายๆว่าทั้งสองอย่าง
ทั้ง 2อย่างครับ
ค่ะ
แล้วมีชอบอย่างไหนมากกว่าไหมคะว่าแบบ
แล้วค่ะ
ชอบร้องเพลงมากกว่าครับ
ชอบร้องเพลงมากกว่าแล้วอยากรู้ว่าเริ่มชอบด้านนี้ตั้งแต่ตอนไหนคะ
ชอบร้องเพลงมากกว่า
อ่าน่าจะเป็นช่วง มัธยมต้นครับเริ่มเล่นดนตรี
แปลว่าต้องเป็นแบบนักดนตรีประจำ
มัธยมต้น
ใช่ไหมเออ
โรงเรียนแน่เลย
ใช่ครับ
อ๋อจริงเหรอเป็นตั้งแต่
โอ้โห
ใช่
มัธยมเลยไหมคะ
มัธยมเลยครับ
อืม
แล้วแบบอะไรที่ทำให้รู้ตัวคะว่าแบบเราชอบด้านเนี้ยเริ่มมาจากจุดไหนคะ
มันก็จริงๆมันเริ่มจากแบบ เล่นแล้วสาวๆกรี๊ดก็ชอบเลยครับ
อ๋อสาวๆกรี๊ด
อ๋อโอ
ใช่
นะคะ
เค
ก็คือแรงบันดาลใจเรียกได้ว่ามาจากสาวๆกรี๊ดใช่ไหมคะพี่
ใช่
เขา
ใช่ครับ
แจม
ไม่ได้ชอบที่เล่นเขาชอบที่เล่นแล้วมีคนมากรี๊ด
เออแล้วมันมีคนกรี๊ดกันพี่แจ
ใช่
เออ
มพี่แจมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แต่ก็เข้าใจ
ใช่
feel อยู่นะ
เนอะ
ก็ตอนช่วงวัยนั้นน่ะครับ
เออ ช่วงวัยตามวัยตาม
อืมช่วงมัธยม
ใช่
วัย
ค่ะ
อ่ะแล้วเห็นว่าแบบได้ไปร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องดังด้วยใช่ไหมคะพี่แจม
ใช่ครับ
เป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ ผม ที่ได้ทำเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบอกชื่อเรื่องซีรีส์เลยว่าแบบว่าทำประกอบเรื่องอะไรแล้วก็ความ
ก็
ค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างอะไรที่มาที่ไปว่ายังไงเราถึงได้ไปร่วมงานกับเขา
ใช่
ครับก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์นะครับ Be My Superstar ที่พระเอกกับเด็กหมาในกองนะครับเป็นซีรีส์วาย
ค่ะ
ทางช่อง3ครับ
อืมแล้วอยากรู้เลยค่ะว่าไปร่วมงานกันได้ยังไงคะพี่แจม
จริงๆจะบอกว่าเป็นความบังเอิญก็ได้นะครับเพราะว่าผู้จัดคือเหมือนแบบไปบังเอิญเจอผู้จัดตอนผมกำลังเล่นดนตรีอยู่
อืม
อืม
เขาก็เลยแบบได้ชักชวนอะไรอย่างเงี้ยครับมา เลยได้มาทำครับ
ค่ะแล้วส่วนตัวพี่แจมชอบไหมคะ
ชอบครับ
รู้สึก
ชอบมาก
กดดันไหมคะว่าแบบเฮ้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ
ใช่อยากรู้เลยค่ะ ค่ะ
กดดันมาก
สำหรับเราใช่ไหม
กดดันมากๆเลยครับ
อืมแล้วมีการแบบว่าเตรียมการหรือว่าเตรียมตัวเองยังไงบ้างคะแล้วก็กระบวนการในการ process ที่เขาทำเนี่ยมันมีความแตกต่างจากที่เราเคยสัมผัสมาบ้างไหม
มันยากไหมเอามันแตกต่างไหมค่ะ
ก็ จริงๆเพลงนี้ก็เรียกว่าเหมือน มีทีมเขียนเนื้อนะครับมีทีมทำดนตรีมี เหมือนกันเลยครับ มันงานมันเร็วมากครับ
อืม
ใช่ตอนทำงานมันเร็วมากๆแต่ทีเนี้ยความกดดันมันไปอยู่ตอนที่เพลง จะต้องปล่อยใช่
อ๋อ
อืม
แต่พอปล่อยออกมาก็โล่งไหมคะ
เรียกค่ะ
โล่งครับโล่งมาก
ลงแล้วก็ feedback เป็นยังไงบ้างคะพี่แจม feedback
โอ้โฮกระแสตอบรับดีมากครับต้องขอบคุณแฟนๆต่างประเทศด้วยครับ
อืม โอ้โฮเรียกได้ว่าเป็นความบังเอิญที่แบบสุดยอดนะคะ
อืม
ใช่
ใช่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพรหมเขาเรียกอะไรเป็นดวงพรหมลิขิตที่มันต้องแบบว่าเออ
ว่าน เออเป็นดวงที่แบบจะได้มาร้องเพลงนะคะ
ใช
ครั่บ
ค่ะ
เอามาถามพี่แจมดีกว่าเห็นชอบร้องเพลงชอบเล่นกีตาร์อยากรู้ว่ามี idol เป็นของตัวเองบ้างไหมคะพี่แจม
idol จริงๆผมมีหลายคนเลยครับแต่ถ้านึกไวๆเลยผม
ค่ะ
มีพี่ป๊อปปองกูลครับเป็น
อ๋อ
idol
ตอนแรกนึกว่าจะตอบว่าใครรู้ไหม
ใครคะ
ตอนแรกจะเดาว่าพี่พีทพีระเพราะว่ามาพร้อมกีตาร์และเพลงอกหัก
อ๋อ เออ
อ
นึกว่าแบบ
เจ้าพ่อเพลงเศร้าเหมือน
า
ต้องเป็น
กัน
พี่พีทพีระแน่เลยแต่ว่าเมื่อกี้เป็นพี่ป๊อปปองกูลเออ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นพี่ป๊อปคะ
ค่ะ
ผมชอบพี่ป๊อปมาตั้งแต่ เริ่มเล่นดนตรีเลยครับเพราะว่าฟังเพลงพี่ป๊อปบ่อยมาก
อืมมีเพลงโปรดไหมคะ
แล้วชอบ ตอบยังไงครับ
ตอบยังไง อันนี้คือชื่อเพลง
ชื่อเพลงครับ
โอเคค่ะ
<laughs> ชื่อเพลง
ใช่
นึกว่าเล่นมุกว่าที่จะตอบ
ค่ะว่านชื่อเพลงตอบ
<laughs>
ยังไงดีโอเค
ยังไงอ่ะค่ะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวขอกลับมาที่ตัว MV กันบ้างดีกว่าเนาะว่า
MV ค่ะ
ครับ
MV ของเพลงเนี้ยค่ะเขาเล่าถึงเรื่องราวอะไรบ้างคะ
ก็ จริงๆ MV มันชัดมากเลยครับเพราะว่าเหมือนในตัวเพลงมัน เล่าเรื่องประมาณหนึ่งครับแล้วก็จาก MV ที่ออกมานะครับมันขยายความ ในส่วนของเนื้อเพลงที่แบบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมีอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็คือ อืม
ค่ะ
ก็คือตัว MV เขาชัดเจนในเรื่องราวของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนถ่ายทำรู้สึกว่ามันยากไหมเพราะว่าเหมือนลงไปเล่นเองด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะ
ใช่ครับ ก็ยากครับ อันนี้เป็นงานที่น่าจะไม่ถนัด
ไม่ถนัด
เลย
อืม
ใช่
แต่เรียกได้ว่าพอออกมาแล้วเห็นพี่แจมก็รู้สึกว่ามีความกลมกลืนไปกับ MV รู้สึกแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็จริงๆต้องขอบคุณทางค่ายครับทางค่ายมีสนับสนุนนะครับให้เรียนเรื่องacting class ด้วยก่อนจะถ่าย
Acting เหรอคะโอ้โห ค่ะเรียกได้ว่าเป็น
ครับ
challenge ของพี่แจมอย่างหนึ่งเลยไหมคะการแสดง
อืม
ใช่
acting
ใช่ครับ
เพราะปกติพี่แจมดูเป็นคนขี้อายไหม
ขี้อายดูเป็น
ใช
ใช่ไหม
คนขี้อายเน่อะ
โอ้ยแต่ว่าแบบในวีก็ดูไม่ค่อยออกเนาะเพิ่งแบบ
ใช่ดูไม่ค่อยออกรู้สึกแบบมันกลมกลืนอ่ะ
มาดูออกตอน ใช่ตอนตัวจริงว่าแบบเอ้ยดูมีความแบบขี้อายเนี่ยแต่ตอน
ค่ะ
ครับ
ร้องเพลงก็คือคนละคนเลยนะคะทุกคน
ใช่รู้สึกแบบมีความมั่นใจมีความชายขึ้นมาเลยนะคะพี่แจม
อืม ใช่ค่ะแล้วตอนที่ถ่ายทำ MV ใช้เวลาถ่ายนานไหมคะ
ใช้เวลาถ่ายก็ตั้งแต่ 11 โมงครับจนถึง น่าจะประมาณ 4 ทุ่มกว่า
ว้าว
อ๋อก็คือโอ้ยก็เกือบวันหนึ่งเต็มๆเหมือนกันเนาะ
ๆใช่ครับใช่
ค่ะ
แล้วบรรยากาศตอนนั้นของพี่แจมถ่ายเป็นไงบ้างคะเครียดไหมตอนนั้นแบบเฮ้ยฉันต้องมานั่งทำงานที่
และอ่ะค่ะ ใช่ไหม
โอ้โฮ
ฉันไม่ถนัดอะ
ทั้งต้องร้องเพลงทั้งต้อง acting ทั้งต้องแบบเล่นกับผู้หญิงด้วยมีความเขิน
ใช่
อืม
บ้างไหมพี่แจม
โอ้กดดันมากครับกดดันมาก
กดดัน
แล้วมันบวกกับสภาพอากาศตอนกลางวันมันร้อนมากครับวันนั้นใช่
ร้อนใช่ไหมอืม
อืม แล้วมีซีนไหนไหมคะที่รู้สึกว่ามันเป็นซีนที่แบบเฮ้ยฉันไม่อยากทำเลยมันยากที่สุดรู้สึกยากอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มันยากมันแบบ
จริงๆเป็นซีนอารมณ์นะครับ
ซีนอารมณ์
ซีนอารมณ์ใช่ที่แบบต้องเล่นแบบเหมือนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อื แอบถามได้ไหมคะว่าแบบมีแบบมากสุดกี่เทค
ครับ วันนั้นน่า
พอจำได้ไหมคะ
โอ้โฮน่าจะประมาณ เกือบๆ10นะครับ
โอ้โห
อุ้ยเยอะมาก
ใช่
แต่เรียกว่าก็ผ่านมาได้นะคะพี่แจม
ใช่ครับ
อืมอุ้ยแต่ถือว่าเร็วนะคะแบบว่า
ค่ะ
ทั้งวันแล้วยิ่งพี่แจมบอกว่าแบบ
ทั้งวัน
มีซีนหนึ่งเกือบ10
ใช่
take อย่างเงี้ยก็จัดว่าแบบเร็ว
เออกับ10 เทค
เร็ว
อยู่เนาะ
ค่ะก็เรียกว่าผ่านมาได้นะเอามาถึงคำถามนี้ดีกว่าค่ะว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินสักหนึ่งคนเนี่ยพี่แจมอยากร่วมงานกับใครมากที่สุดคะ
มากครับ ครับ ก็พี่ป๊อปปองกูลครับ
พี่ปอโอเค
อืม
<chuckles>
เชื่อแล้วว่ามี
ศิลปินในดวงใจใช่ไหม
พี่ป๊อปเป็นศิลปินในดวงใจ
ใช่ครับ
โอเค
ทำไมล่ะคะทำไมถึงชอบพี่ป๊อปเพราะว่าแนวเพลงเหรอคะ
แนวเพลงด้วยครับแล้วคือผมเคยได้ดู โชว์ของพี่ป๊อปประมาณ2-3ครั้งอะครับแล้วรู้สึกว่าแบบทั้ง performance การแสดงการเล่น energy ต่างๆรู้สึกว่าแบบเราเนี่ยเราอยากได้แบบนี้มากๆเลยครับ
อืม
ค่ะ
โอ้ยแต่ว่าใกล้เคียงนะคะเดินทางมาครึ่งนึงแล้วนะพี่แจมที่แบบอีกนิดเดียวก็พี่ป๊อปปองกูลสองละ
ครับผม <chuckles> ขอบคุณ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
ค่ะ อ่าค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะมาที่คำถามสุดท้ายกันดีกว่านะคะถ้าสมมุติว่าพี่แจมเนี่ยขอพรได้หนึ่งข้อ
ครับ
อยากขออะไรคะให้ตัวเองอะไรก็ได้เลยที่อยากได้ที่สุด
ค่ะ
ขอให้เพลงปังๆเลยครับ
อืม
เพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวอย่างอื่นมันตามมาเองครับ
ไม่ว่าจะออกมากี่เพลงก็ขอให้ปังทุกเพลงใช่ไหมคะ
ฟังทุกเพลงนะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะวันนี้เราก็พูดคุยสนุกสนานกับพี่แจมไปนะคะทุกคนแต่ว่าอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะเพราะความสนุกของเราเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าสำหรับเบรกหน้าเนี่ยเราก็มีเตรียมเกมสนุกๆมาเล่นกับพี่แจมด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอน
อืม ค่ะ
ได้ครับ
โอเคค่ะแต่ตอนนี้นะคะเราไปพักกันก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
กลับมาที่เบรกสุดท้ายนะคะ เราสองคนเนี่ยก็มีเกมมาให้พี่แจมได้เล่นกันนะคะ นั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่าแจม Kanisorn challenge ผมชอบจุดจุดจุดค่ะค่ะ
แจม Kanisorn Challenge ผมชอบจุดจุดจุด ใช่ค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะว่านกับมันมีเนี่ยก็จะมี choice ให้พี่แจมเลือก 2 อันนะคะ this or that นั่นเองแล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าพี่แจมเนี่ยจะชอบ choice ไหนมากกว่ากัน แต่ว่าพี่แจมเนี่ยมีเวลาในการตอบแค่ 3 วิเท่านั้นนะคะว่านกับมันมีเนี่ยจะนับ 3 2 1 แล้วก็พี่แจมเนี่ยต้องตอบเลย
ใช่เลยค่ะอ่ะพี่แจมพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ตื่นเต้นไหมคะพี่แจม
นิดหนึ่งครับ
ตื่นเต้น
นิดนึงโอเคค่ะว่าเราเริ่มกันเลยไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
มาที่ choice แรกกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ทะเลกับภูเขาค่ะ 3 2 1
3 2 1
ทะเลครับ
ทำไมถึงเป็นทะเลคะ
ผมชอบทะเล ชอบฟังเสียงคลื่นครับ
อ๋อชอบฟังเสียงคลื่นอะไรถ้าไปภูเขามันก็อาจจะมีแม่น้ำก็ฟังเสียงคลื่นได้ไหมคะ
ชอบฟังเสียงคลื่น โอเค อ๋อต้องมี อืม
อา
แต่ว่าชอบทะเลมากกว่า
ชอบทะเล
ชอบทะเล
แบบมีทรายใช่
มากกว่า
มากกว่า
ไหมภูเขามันไม่มีทราย
ใช่ครับ
เออ
ประมาณนั้นโอ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
เคอ่ะ ต่อไปนะคะ
ถัดไปค่ะ
กลางวันกับกลางคืนค่ะ
3 2 1
3 2 1
กลางคืนครับ
เพราะ
กลางคืนค่ะ
เพราะว่าผมทำงานกลางคืนครับกลางวันผมนอนครับ
อ๋ออุ้ยจริงเหรอแปลว่าชอบทำงานมากกว่าชอบนอน
อ๋อกลางวัน
ก็ นอนชอบนอนมากกว่าครับ
เอาแต่ว่าเลือกกลางคืนเพราะว่าได้ทำงาน
ได้ทำงาน
อ้าว
เออนะ
อ่ะสรุป
เออ
คือ
มีการตีกับตัวเองเล็กน้อย
ไม่แต่ผม
เออ
ใช้ชีวิตกลางคืนมากกว่า
อ๋อชอบใช้
อ๋อก็
ใช่
ชีวิตกลางคื
เลยชอบ enjoy กับกลางคืนมากกว่า
น
ใช่ครับ
อื
ใช่ไหมคะโอเค
มค่ะ
<chuckles>
ต่อไปค่ะของหวานกับของคาวค่ะ
3 2 1
3 2 1
ของคาวครับ
โอ้โหนี่เพิ่งเห็นสายของคาวนะคะว่าส่วนเราสองคนนี่เป็น
จริง ของหวานค่ะ
สายหวานนะคะ
<chuckles>
เมนูแบบของคาวเมนูโปรดคืออะไรคะ
ทำไมล่ะคะทำไมเป็นของคาวอ่ะ
โอ้โฮผม กินทุกอย่างเลยนะครับ
ขอเมนูประจำที่แบบว่าไปร้านอาหารแล้วแบบคิดไม่ออกเมนูนี้เลยเป็นเมนูอะไรคะพี่แจมเดี๋ยวตามมันคืนนี้เลยค่ะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราไปกินค่ะ
เขาเริ่มแล้วค่ะตอนเนี้ย
ปลากะพงทอดน้ำปลาครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ว้าว อ๋อก็คือสั่งเป็นกับแล้วมากินกับข้าวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
อ๋อแล้วถ้าไปคนเดียวก็สั่งกระพงทอดน้ำปลามากินคนเดียวไหมคะ
ก็กินคนเดียวครับ
จริงเหรอคะกินกับข้าวอะนะ
<laughs> ตัวใหญ่
ใช่
ข้าวเปล่า
มากเลยนะพี่แจม
ตายละ
ไม่เรายังห่อกลับบ้านได้ไง
อ๋อห่อกลับบ้านได้แต่จริงๆเมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยนะคะว่านเออ
อ๋ออ๋อโอเค ขอ อร่อยแต่คือแบบถ้าไปคนเดียวก็จะไม่กล้าสั่งเอามันจะใหญ่เกินไป
ก็ตัวใหญ่อยู่นะ
<chuckles>
นิดนึงในการกินคนเดียวเนาะ
ค่ะมาคำถามถัดไปดีกว่าค่ะ
โอเค ต่อไปค่ะระหว่าง colorful กับ minimal ค่ะ
3 2 1
3 2 1
minimal ครับ
มินิมอลดูจากการแต่งตัววันนี้นะคะค่ะ
ดูจากการแต่งตัว ก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นสายแบบมินิมอลเนาะโอเคต่อไปนะคะระหว่าง
<chuckles> ครับ
movie กับ music ค่ะ 3 2 1
3 2 1
Movie ครับ
อู้
จริงเหรอ
ทำไมล่ะคะเพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นคนชอบร้องชอบเล่น
อ๋อ
ใช่
ดนตรีแต่ชอบ movie
นึกว่าจะเลือก music ซะอีก
นั่นสิ
ผมชอบดูหนังเวลาแบบได้พักอะครับ
อ๋
อ๋อโอเ
ใช่
อคือเน้นเป็นหนังหรือว่าเป็นซีรีส์คะพี่แจม
ค
ได้ทั้งสองอย่างเลยครับ
ได้ทั้งสองอย่าง
มีเรื่องโปรดแนะนำไหมคะเผื่อแฟนๆแบบว่าช่วงนี้หยุดอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรมีแนะนำแฟนๆไหมคะ
เออแบบ ค่ะมีแนะนำไหม
ตอนนี้ก็ ดูซีรีส์ เกมท้าตายใช่ไหม
เกมท้าตาย
เกมท้าตาย
ใช่
ของอยู่ใน Monomax ด้วยเหรอ
ใช่ไหมมีหลายที่
มีหลายที่
โอเคเพราะ
อา
โห
ฉะนั้นแฟนๆนะคะ
แต่บอกนะคะว่าในแอป Monomax ของเราก็มีนะคะ ก็ไปดูได้นะคะทุกคน
ใช่อันนี้
ใช่
นะ
เป็นซีรีส์จากประเทศอะไรคะว่ายังไม่เคยดู
เกาหลีครับ
เกาหล
เกาหลี
ี
โอเค
ต้องแหละวานต้องแหละ
มันต้องแล้วจะบอกว่าไปดูได้ใน
ต้องแหละคืนนี้
Monomax มีภาคไทยครบทุกตอนแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วง
ถูกค่ะ อ่ะ
โอเคไปที่คำถามถัดไปเลยดีกว่านะคะระหว่างช้อปปิ้งกับกินค่ะ
ครับ
สามสองหนึ่ง
กินครับ
กิน
กิน
อุ้ยไปกับเราได้นะคะว่าน
ไปอันนี้ไปด้วยกันได้แล้ว
<chuckles>
<laughs> กิน
เมื่อกี้เขาตอบไปแล้วไงว่าชอบกินของคาว
อา
เราชอบกิน
แต่ว่าก็ยากหน่อยแต่
ใช่
ของคาว
ไม่เป็นไรเรากินได้ทั้งคาวทั้งหวานเนาะมันนี่
เนอะเราแบบง่ายๆ กินได้ง่ายๆ อ่ะ ถัดไปค่ะว่าน
ใช่ ต่อไปค่ะระหว่างเล่นเกมกับเล่นกีฬาค่ะ
สามสองหนึ่ง
เล่นเกมครับ
เล่นเกม
ROV ตีป้อมงี้เหรอคะ
เอาวี
เล่น PUBG ครับ
PUBG PUBG
จีเฮ้ยแต่บุคลิกดูเป็นคนแบบไม่เล่นแบบ
ดูไม่ค่อยเล่นเนาะ
เออดูเป็นคนแบบว่านิ่งๆนิ่มๆไหมคะแต่ติ๊กติ๊บแบบเล่นเก่งไหมคะ
ก็ เก่งครับ
ว้าว
โอ้ย ตายแล้วแฟนๆนะคะชวนได้นะคะเนี่ย
จริงๆ พี่แจมไม่ได้
ใช่
PUBG
เป็นคนขี้อายนะคะ ทุกคนนั้นเข้าใจผิดค่ะ
เราอะตัวจริงอาจจะขี้อายดูในเกมอาจจะแบบ aggressive อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ
อื มโอ้
ใช่
ทุกคน
ค่ะ
โอเคต่อไปค่ะระหว่างล้างจานกับซักผ้าค่ะ3 2 1
สามสองหนึ่ง
ล้างจานครับ
ทำไมคะล้างจาน
ซักผ้ามันต้องรอครับ
เอาล้างจานอ๋อ
อุ๊ย แต่ว่าจริงๆระหว่าง
มันต้องรอกว่าจะนี่
อ๋อ
ซักเสร็จรอปั่นมันต้องรอเวลาอะครับ
อ๋อแต่ว่าล้างจานคือเรา
อ๋อ
ก็
ก็ล้าง
ล้างเลย
เสร็จแล้วก็จบเลยให้มันจบ
เสร็จ จบเลยครับ
เอาแล้วงี้เวลาจานแบบเยอะๆ พี่แจมไม่รู้สึกขี้เกียจบ้างเหรอคะ
ก็ขี้เกียจครับ <chuckles>
แต่ว่าชอบล้างจานมากกว่าซักผ้านะคะเพราะว่าซักผ้าต้องรอ
ชอบล้างจานใช่ครับ ต้องรอใช่
เป็นคนไม่ชอบการรอ
เอาเราระหว่างซักผ้าเราแบบเล่นแบบตีป้อม PUBG รอไม่ได้เหรอคะพี่แจม
เออ
มันเดี๋ยวมันจะขาดช่วงครับ
อ๋อมันจะขาดช่วง
อ๋อมันขาดช่วง ซักผ้า
ก็คือปล่อยเครื่องซักผ้าให้รอไม่ได้นะคะ ถ้าเสร็จก็คือต้องตากเลยนะคะพี่แจม
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดแปลว่าเป็นคนที่ชอบทำอะไรให้มันแบบเสร็จแบบปึ้งปึ้งปึ้งแล้วให้มันค้างคา
ค่ะ เนอะ
ใช่ๆๆ
ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคอะต่อไปคำถามถัดมานะคะระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องค่ะ
ครับ
สามสองหนึ่ง
3 2 1
รุ่นพี่ครับ
รุ่นพี
จริงเหรอทำไมถึงชอบรุ่นพี่คะ
่
ก็แบบเหมือนแบบ อาจจะเพราะความเป็นผู้ใหญ่กว่าหรืออะไรเงี้ยครับ
เอาแล้วถ้าสมมติว่าอายุน้อยกว่าแต่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่านี่ติดไหมคะ
ไม่ติดครับ
ไม่ติดโอเคได้หมด
ไม่ติด แสดงว่าอายุไม่ใช่ปัญหานะคะ
อายุไม่ใช่ปัญหาใช่
อยู่ที่ความคิดใช่ไหมคะพี่
ความคิดวุฒิ
ใช่ครับ
แจม
ภาวะเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอเคต่อไปค่ะระหว่างขี้อ้อนกับโดนอ้อนค่ะ3 2 1
สามสองหนึ่ง
โดนอ้อนครับ
เดินออน
โดนอ้อนโอเคแสดงว่าเป็นสายโดนอ้อนใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปนะคะระหว่างดูหนังกับร้องเพลงค่ะ3 2
สามสองหนึ่ง
ร้องเพลงครับ
1ร้องเพลงแต่เมื่อกี้พอเราถาม movie กับ music เลือก movie
movie นะคะ
ใช่
อ่ะทำไมอันนี้ถึงเลือกร้องเพลงคะ
มันจะได้สลับกับข้อที่แล้วครับ
อ๋อสลับกับคนเดียว
อ่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่ะต่อไปนะคะระหว่าง introvert กับ extrovert ค่ะ
สามสองหนึ่ง
Extrovert ครับ
extrovert นี่คือหมายถึงว่าเราชอบคน extrovert หรือว่าเราเป็นคน extrovert
เราเป็นคน Extrovert
จริงเหรอ
จริงเหรอ
หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
ไม่น่าใช่ extrovert
ใช่ไหม
<laughs> จากการที่สัมผัสน่าจะเป็น
อาจเป็น ambivert ก็ได้ไง
เออ
ฮะ
ว่านแบบเป็นทั้งสองเนาะ
อ๋อโอเคอาจจะเป็น introvert ที่สามารถ extrovert ได้
ใช่แล้วแต่
อา
อ่า
สถานการณ์นะคะ
ใช่ครับ
เอาแล้วเราชอบคน extrovert หรือ introvert
อืม Extrovert แล้วกันครับ
จริงเหรอเพราะว่าอะไรคะเราจะไม่รู้สึกมันเยอะเกินไปเหรอ
ไม่นะครับ
ไม่ติดนะไม่
ไม่
ไม่
อ๋อไม่ง
ติด
ติด
สร้างั้ความ
ใช่
น
สนุกสนานให้เราได้นะคะ
อ๋อไม่งั้นถ้าแบบ
ใช่
วัน
introvert เจอ introvert มันก็จะแบบ
เออมันก็จะ
กริบอะไรอย่าง
อาใช่มัน
เงียบกริบมันก็จะแบบ
งี้ใช่ไหมอ๋อ
จะเงียบไป
ไม่มีอะไรอะไรอย่างงี้เนอะค่ะ
อ่าโอเคอ่ะอันสุดท้ายค่ะระหว่าง
ครับ
เที่ยวแบบลุยๆนะคะกับพักผ่อนแบบชิลๆเลือกอันไหนคะ
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
พักผ่อนแบบชิลๆครับ
ต้องพักผ่อนแบบชิลๆด้วยนะคะ
โอเค ชอบไปแบบ ทะเลนอนชิลๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับใช่
คะจะไม่ใช่สาย adventure เนาะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วแบบมีที่ไหนที่โปรดที่ชอบไปไหมคะทะเล
ชะอำครับ
ชะอำ
ไปบ่อยไหมคะ
ก็ ไม่บ่อยครับแต่ว่าก็ปีละน่าจะ2-3ครั้งครับ
อุ้ยก็บ่อยนะ2-3ครั้ง
เชื่อเราเป็นสายทะเลจริงๆนะคะว่าน
ใช่ๆ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จริงๆได้ทำความรู้จักกับพี่แจมเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะทำให้รู้ว่าพี่แจมเนี่ยเป็นคนชอบดูหนังร้องเพลงฟังเพลงนะคะว่าและที่สำคัญเนี่ยค่ะ
ใช่ถึงแม้จะดูแบบ ขี้อายแต่จริงๆเขาแบบไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราให้พี่แจมเนี่ยฝากผลงานสักเล็กน้อยนะคะ
ครับก็ฝากผลงานทั้ง2ซิงเกิลกับค่าย BNC Records ด้วยนะครับ ยังจำไม่เคยลืมเลือนนะครับซิงเกิลแรกนะครับแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดนะครับคอยเตือนตัวเองเอาไว้สามารถฟังได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ทางช่อง3ด้วยนะครับแค่เธอหันมาครับ แล้วก็ฝากติดตามค่ายไว้ด้วยนะครับ BNC Records นะครับนี่ก็ได้ทุกช่องทางเหมือนกันทั้ง IG ทั้งTwitter TikTok YouTube Facebook ครับ
โอเคค่ะยังไงก็ฝากพี่แจมนะคะไปติดตามผลงานของพี่แจมไว้ด้วยเผื่อมีซิงเกิลหน้านะคะแฟนก็รอเตรียมกดไลค์กดแชร์ได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราทั้ง3คนเนี่ยก็หมดลงแล้วนะคะสามารถกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะคะในรายการ Youngster idol chitchat ค่ะรายการที่จะชวนทุกคนนะคะมาพูดคุยกับศิลปินแบบ Exclusive ค่ะ
ค่ะทางช่อง mono29musicstation และ AIS PLAY กด202 ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
บ๊ายบายค่
ะ
ครับ
ะ